สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะครับผมวันนี้เรามีพระนะฮะ เป็นพระที่จะเอามาให้ความรู้กันนะครับสำหรับพระเครื่องในวันนี้นะครับขอ แนะนำนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดคงคารามปี28นะฮะ จะบอกอย่างนี้นะครับว่าหลวงพ่อเงิน วัด คงคารามเนี่ยปี28หรือที่เราเรียกกัน ชิ้นปากนั่นก็คือ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะฮะหลายๆท่านคงจะได้ยิน เกี่ยวกับ พระองค์นี้มาบ้างแล้วนะครับพระพิมพ์ปืนแตกนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าพระปืนแตกเนี่ยก็จะมีการทดลองนะฮะโดยการใช้ลูกซองยาวเนี่ยยิงนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะฮะแล้วก็ ปรากฏว่าปืนเนี่ยยิงไม่ออกนะก็เลยเรียกกันแล้วปลายเขาบอกปืนเนี่ยแตกก็เลยเรียกกันว่าปืนแตกนะฮะ ปืนแตกนะมีทั้งหมด11พิมพ์นะฮะ11พิมพ์ซึ่งเป็น พิมพ์ที่นิยมที่สุดก็น่าจะไม่พ้นเสียนโตนะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่า พิมพ์ที่หายากเลยหลายๆพิมพ์เนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นกันแต่ผมบอกเลยว่า หาไม่ง่ายนะฮะเสียนโตเนี่ยเยอะเจอบ่อยนะฮะโดยเฉพาะอ่ะอย่างพิมพ์นี้นะฮะ อย่างพิมพ์นี้ สักครู่นะฮะอย่างพิมพ์เนี้ย เป็นขี้ตาปืนแตกองค์นี้ผมไม่ได้ขายนะครับพี่นะองค์นี้ผมไม่ได้ขาย นะองค์เนี้ยเป็น พิมพ์ขี้ตาปืนแตกให้ดูก่อนนะฮะ ปืนแตกเนี่ยถ้ามีหลุมที่ก้นแบบนี้นะเพชรพิจิตรจะชอบเป็นพิเศษนะฮะถ้ามีหลุมที่ก้นแบบนี้นะเพชรพิจิตรจะชอบมาก ให้ดูเนื้อก่อนนะฮะ เนื้อพระแท้ผมบอกนะพระแท้เนี่ยเมื่อคุณดูเข้าใจเมื่อคุณดู เก่งแล้วนะ คุณจะเข้าใจเลยเห็นปุ๊บคุณจะรู้ทันทีเลยว่าเป็นพระปืนแตก อย่างเงี้ยเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาปืนแตกองค์นี้ผมไม่ได้ขายนะฮะ คือถ้าจะแบ่งก็จะแบ่งเป็นพวกไตรมาสอย่างนี้นะ ไตรมาสอย่างนี้คือพระแท้นะพี่นะพระแท้ดูยังไงนะพี่นะอันดับแรกเลยคือ ตัวเก๊เยอะนะปืนแตกนี่จัดว่าเป็นพระที่เก๊ในอันดับต้นๆเลยนะฮะอย่างนี้เตียนโตนะฮะ นะอย่างนี้เตียนโตอย่างนี้นิยมนะฮะ องค์นี้ผมก็ไม่ได้ขายนะองค์นี้ก็ไม่ได้ขายนะ บางคนเอ๊ะ มีหลุมมีร่องอย่างนี้เก็บเหรอผมเก็บหมดเลยนะพี่นะพระสภาพนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เกือบ 100% นะพี่นะสภาพนี้นะเกือบ 100% การดูปืนแตกดูไม่ยากหรอกครับพี่นะเมื่อก่อนเนี่ยผมโดนปืนแตกเนี่ยเป็นกระบุงกระบุงเลย กล้าพูดได้เลยว่าเป็นกระบุงเลยพี่นะผมจะบอกก่อนนะครับว่าปืนแตกเนี่ยมันเป็นพระที่ สามารถดูต่อยอดดูเนื้อพระอย่างอื่นได้นะ ดูพระอย่างอื่นได้อย่างนี้ก็เป็นเศียรโตนะฮะ สามารถเอาไปดูพระอย่างอื่นได้เลยนะฮะใครดูปืนแตกเก่ง ซึ่งเซียนในพิจิตรก็พูดกันเลยว่าถ้าใครดูปืนแตก ได้เก่งหรือว่ามีความถนัดในเรื่องของปืนแตกแล้วจะสามารถ ดูพระอย่างอื่นเข้าใจง่ายนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเพราะว่าผมเองเนี่ยต่อยอดมาจากปืนแตกนะ ให้ดูเนื้อก่อนนะให้ดูเนื้อ พระพวกเนี้ย ผิวหิ่งๆเลยนะผิวหิ่งๆผิวหิ่งจะเป็นแบบนี้นะฮะผิวหิ่งผิวเดิมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ผิวเปิดเป็นแบบไหนผิวเปิด ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ฮะ ไม่ว่าจะเปิดทั้งในเรื่องของการใช้หรือว่า เปิดในเรื่องของการเก็บพระรวมกับ พระองค์อื่นๆนะฮะ ดูง่ายนะพี่นะผมมี แต่ก่อนก็มีเยอะอยู่นะมีเยอะมากกว่านี้เยอะนะฮะตอนนี้ก็ ร่อยหล่อลงไปนะฮะร่อยหล่อลงไปตามที่ พรรคพวกมาขอแบ่งนะฮะแล้วเดิมทีเนี่ยพระปืนแตกเนี่ยบางคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีกล่องนะฮะผมจะบอกก่อนนะว่าพระปืนแตกเนี่ย เอามาสร้างกล่องทีหลังนะฮะกล่องชุดแรกเลยเนี่ยจะเขียนว่า พระเนื้อบูชา พระเนื้อบูชาเก่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ และด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีตะพานหินพลาสติกแบบนี้นะถ้าไม่ใช่ตะพานหินพลาสติกเนี่ยไม่ใช่นะครับถ้าไม่ใช่ปืนแตกนะ แล้วก็จะมีในลักษณะของการเอาไปแจกวัดต่างๆนะ ซึ่งอย่างสมมุติพิมพ์เสียนโตอย่างเงี้ยไปแจกวัดต่างๆวัดต่างๆก็จะต่อโค้ดมานะต่อโค้ดมา ซึ่งอาจจะเป็นโค้ดของวัดนั้นๆนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นปืนแตกที่ออกจากวัดคงคารามเหมือนกันนะฮะ เนาะอันนี้ก็มาทำความเข้าใจก่อนนะฮะเทคนิคการดูก็ง่ายๆนะพี่นะเทคนิคการดูง่ายๆ จำไว้นะครับพี่นะจำตำหนิของพิมพ์แต่ละองค์เข้าไว้ให้ดีนะครับ11พิมพ์เนี่ยนะผมตอนแรกผมเก็บได้ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะแต่ตอนนี้ก็แบ่งปันพรรคพวกไปนะฮะแบ่งปันพรรคพวกไปก็เหลือเก็บอยู่เท่านี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีพระพิมพ์อื่นๆนะฮะมานำเสนออีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเตียงนะ ปี 2500 นะหลวงพ่อเงินวัดท่าบัวทองนะพระแท้ที่เป็นที่ราคาเบาๆที่ผมว่าทุกท่านน่าจะควรที่จะหาเก็บได้นะฮะอย่างอันเนี้ยผมก็ไม่ได้ขาย2องค์นี้นะ แต่ทุกองค์เนี่ยพระแท้ทุกองค์นะครับพี่นะพระแท้ทุกองค์ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ปืนแตกเนี่ยมันจะตายที่ก้นนะผมจะบอกเคล็ดลับเลยว่าปืนแตกเนี่ยตายที่ก้น พระเก๊เนี่ยทำได้ทุกส่วนนะแต่ก้นของปืนแตกทำได้ยากมากนะผมบอกเลยทำได้ยากมากแล้วก็ ถามว่าในขณะที่ตัวผมยอมรับนะว่าผมเก่งปืนแตก ประมาณ 90-95% เลยนะผมว่าผมแม่นมากนะปืนแตกนะเพราะว่าผมเล่นปืนแตกมาก่อนพระชนิดใดๆนะผมบอกเลยว่า กระทั่งผมแม่นขนาดนี้นะผมยังโดนตัวเก๊เลยนะพี่นะผมบอกเลยนะผมก็ยังโดนนะฮะ ผมก็ยังโดนแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะพี่นะกินไม่ได้แล้วถ้าเป็นปืนแตกตอนนี้กินผมไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแม่นในเรื่องของปืนแตกแล้ว นะก็ให้ดูนะพี่นะให้ดูในลักษณะของพิมพ์ให้ดูในลักษณะของเนื้อนะถ้าอย่างนี้ก็เป็นไตรมาสนะไตรมาสก็จะแยกแยะ ออกไปเองเป็นไตรมาสหน้าเน้นไตรมาสค้างแหลมซึ่งแยกแยะกันไปได้แบบโอ้โหมันเยอะแยะมากมายนะ11พิมพ์นี่ก็แยก ได้อีกแยกย่อยได้อีกอะนะแยกย่อยได้อีกจากหลักแล้ว11พิมพ์เนี่ย เนาะยังไงก็ศึกษากันนะครับพี่นะวันนี้ก็เอามาให้ชมเป็นหอมปากหอมคอเป็นวิทยาทานนะผมแบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับการดูปืนแตกนะผมบอกเลยว่าปืนแตกนะ หูจะตัดนะฮะหูจะตัดเห็นไหมหูจะตัดซึ่งผมเคยพูดอยู่ตั้งหลายหลายครั้งแล้วนะ ว่าหูเนี่ยจะตัดนะ เนื้อโลหะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะก้นเนี่ย เขาเรียกว่าเนื้อจะกินตะไบนะพี่นะเนื้อจะกินตะไบแต่ถามว่าเนื้อจะกินตะไบเสมอไปไงไม่ใช่นะพี่นะเนื้อจะกินตะไบมีตะไบได้นะพี่นะมีตะไบได้แต่อาจจะเล็กน้อยแตกต่างกันไปนะเห็นไหมอย่างเงี้ยนะ เริ่มจางนะเริ่มจางแต่ถามว่าบางองค์ที่ล้างใหม่ๆเลยเห็นรอยตะไบชัดเจนไหมเห็นนะฮะเห็น นะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นปืนแตกแท้นะแต่รอยตะไบยังชัดเจนนะ สวยงามนะสวยงาม เนาะก็พอได้หอมปากหอมคอกันนะฮะเอาไว้เป็นความรู้กันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ